สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผมมีคำถามคำถามหนึ่งเลยอยู่ในใจอะแว่นใหม่พี่เทอะ <laughs> ซื้อมาโดยการเมียบ่นไปดูดีเจภูมิมาหล่อใส่แล้วหล่อพอซื้อมาเรียบร้อยฮะ เฮ้ย นอกเรื่องเฉยเลย วันนี้นะนี่บิ๊กสกูตเตอร์เราเริ่มมาเข้ามาแล้วใช่ไหมวันนี้เราเลยจัดให้เลยนะครับสำหรับเจ้า Honda Forza สามร้อย รถแต่ง touring ทั้งคัน และมีอะไหล่แน่น ๆ เลยคันนี้ คันนี้ปี สองพันสิบสาม นะหนึ่งสูบ สามร้อยซีซี ของค่าย Honda ของเรา หรือเขาเรียกกันอะไรอ่ะ Forza หน้ายักษ์ ตัวนี้ตัว Gen หนึ่งนะครับ หล่อๆเลยอันนี้ ไม่รู้ว่าเรื่องจริงเปล่าที่เขาบอกว่า Gen หนึ่งแรงกว่า Gen สองอะต้องลองนะ <laughs> มาดูของแต่งกันก่อนเลยนะครับ คันนี้มีอะไรบ้างนะฮะ ชิวสูง ชิวสูงทรง touring นะครับผม นี่ crash bar เป็นไง ไฟนงไฟหน้าใส่กิ้งเลยอ่ะนะยางหน้าหลังยังเยอะอยู่ crash bar พร้อมสปอตไลท์ซ้ายขวานะครับไล่น็อตทองบ้างแล้วพุดล้อหน้านะ Spoon กันล้มล้อหน้านะ มี balance โช้คอยู่ข้างในด้วย โห อะไรจะเยอะแยะขนาดนี้แล้วพะคุณ เป็นไง สีล้อใหม่นะครับผม สีดำตัดทองตำหนินะครับผม มีเก็บสีด้านข้างมานะครับ ซ้ายขวาเลย แต่เรามองเงี้ยไม่เห็น นี่เราต้องมามองตรงนี้นี่ ทางด้านขวาและด้านซ้าย แต่ว่าสันเสริญคมอยู่นะเนี่ย ไม่สังเกตไม่เห็นนะครับผม โดยภาพรวมแล้วหล่อเลยครับ พวกนี้ของแต่งหมดเลยนะธงพักเท้านะ สีสวยนะครับผม ต่อมาเป็นท่อโยชินะครับ คันนี้คาร์บอนแท้ทั้งคันนะ ท้ายสั้นนะครับผม ยางหน้าหลังยังได้อยู่นะ กล่องซากนะ พร้อมที่พิงหลังนะ นุ่มๆเลยคันนี้มาดูข้างบนนี้บ้าง มีอะไรบ้างนะครับผม แฮนด์แต่งนะครับ ปั๊ม Brembo ซ้ายขวานะ สำเนานะครับผม สวิตช์สปอตไลท์ คาร์บอนแท้นะ คอนโซล ตรงนี้ก็คาร์บอน นี่ก็คาร์บอน ชิ้นนี้ไม่พูดไม่ได้เลย ช่างภาพบอกพี่อย่าลืมพูดชิ้นนี้ด้วย เมื่อก่อนนี้ต้องมีแบบว่า ห้าหกพันเลยไหมดูเลขไมล์คันนี้กันเลยนะครับผม เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นหกร้อย นะครับผม ยังไม่ถึง ห้าหมื่นหนึ่ง เลย มาทำการสตาร์ทเลยนะครับชึดจึ้ง โอ้โห เป็นไง เสียงเหมือนเครื่องจักรอะไรสักอย่าง <laughs> เงียบเลย เราจะรีวิวแบบนี้ละ มาฟังเสียงข้างครับ ข้างเงียบนะ นะ ท่อ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ มาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างเลยครับผม สปอตไลท์ เปิดปิด อุ้ย เปิดปิดสปอตไลท์ สูงต่ำ ซ้าย ขวา ตาไฟ อ้อ ขวา ซ้าย เดินเบาอย่างเนียนเลย อย่างชอบเลย โอ้โห ขออนุญาตดับเครื่องนะครับผม คันนี้ เอ บี เอส อะไรปกตินะ ไล่ระบบเรียบร้อยนะครับ จัดไปครับสำหรับเจ้า Honda Forza สามร้อย รถปี สองพันสิบสาม เจนแรกตัวหน้ายักษ์ของเราเนี่ยเองตัวใหญ่ ทะเบียนโอนภาษีไม่ขาดคันนี้ ขออนุญาตขายเงินสดอย่างเดียวนะครับ เงินสดอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับผม สงสัยตรงไหนนะโทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่งส สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC นิรสาย หรือจะดูตัวจริงกันได้นะครับ เราอยู่สมุทรสาครพระรามสองใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับ ถ้ามาไม่ดูยังไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไลน์แอดแอด ARM UTCC อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับมีแอดมินตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมาช่วยกันให้คะแนนด้วยนะว่าสวยของผมกับสวยของลูกค้า สวยไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า ส่วนตัวผมคันนี้เอาไปเลยครับ แปด คะแนนนะมาช่วยกันให้คะแนนด้วยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรารบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กเซอร์วิสใหญ่เช่นเคยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ